พูดคนเดียวเข้าใจป่ะ
เอาเริ่ม
เอาใหม่ใหม่เออนี่นี่ดูดู วิธียัดมอเตอร์ เกล็ดปลาครึ่งช่องรอบสองพันแปดปั๊มสกรูร้อยแรง ถ่ายหน้าคนหน้างานเออ ว่าทำยังไง
เนี่ยช่างทอง
เออ
พูดอีกแล้วบอกว่าอย่าพูด
ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับกดติดตามให้ด้วย ช่องช่างทองทำได้
ช่องอะไร
เนี่ยเราก็ใช้ฉนวนความความความร้อนอย่างดียัดกลางร่องมันจะมีทับอีก พันไปเรื่อยๆมันจะทับไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ก็เรียกว่าเกล็ดปลาครึ่งช่องยัดทีละครึ่ง ใช้ค้อนยางตอก ห้ามใช้ค้อนอื่นค้อนเหล็กใช้ไม่ได้นะครับใช้ค้อนยางอย่างเดียว ตอกดัดทรง ยัดคนเดียวไม่ได้ต้องยัดสองคน เพราะคนเดียวแขนมันไม่ถึง แขนเราไม่ถึง ต้องยัดสองคนสองฝั่ง ฝั่งนู้นก็เป็นนายจ้าง ฝั่งนี้ก็เป็นลูกจ้าง ต้องใช้นายจ้างมาช่วยยัด
ต่อไปเรายัดคนเดียว
นายจ้างเขาก็สนับสนุนให้ทำคลิปเผื่อจะมีรายได้พิเศษเข้ามา จุนเจือครอบครัวซื้อกะปิน้ำปลาเออ เขาก็ไม่ไปปิดกั้นเราว่าเออมึงจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เป็นบางที่ก็ไม่ถ่ายแล้วครับ อย่างนี้แล้วเขาอนุมัติเออถ่ายไปเลยเผื่อจะได้รายได้พิเศษเสริม ให้ดูการเราเอาลวดลงเนี่ย นะ แล้วก็ฉนวนความร้อน เขาเรียกว่านอร์แม็กอย่างดี ทนความร้อนสูง เสร็จแล้วเราก็มาดัดทรงลวด ใช้ค้อนยางตอก ให้เป็นทรง สวยงามครับสวยแจ๋วเลย ก็ยัดไปเรื่อยๆยัดให้ครบ
เนี่ยอ่าดูด้านนี้
ทางด้านหัวสายฝั่งนู้นด้านหัวสาย
อ่า เห็นไหม
ต้องใช้สองคนยัดตัวใหญ่ถ้าตัวเล็กใช้คนเดียว อ่าเนี่ยเอาลวดลงต้องห้ามให้มันบาดปากร่อง ห้ามให้ลวดถลอก ก็ลงทีละร่องทีละร่อง พันเดินหน้าไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบร่องแล้วก็เทิร์นทับอีกชั้นหนึ่ง ทีนี้มันก็จะเต็มช่องแล้วทีเนี้ย ครบวงจรมัน
ปวดขา
อ่า ลงแล้วก็ต่อ ก็ประมาณนี้ครับโอเค อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจกดแชร์ด้วยเด้อ